สบายด
สบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพื่อนเบิร์ดสุขุสุคนเนาะมาพบมาพ่อกับเฮาสองคนแต่ว่าบ่แม่นแม่ลูกมื้อนี่หลาน <laughs> กับเอ้ยครีมเอ้ยครีมก็คือโดยมือกล้องเฮาอันคน
สบายดี
ที่จับกล้องให้เฮาตลอดอะเนาะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังเอ้ยครีม
มื้อนี้เฮาจะ มาท่า ได้รับ
มาท่า
กินมีเพชร
มาท่าเอ้ยรัดกินมีเพชรเพิ่นว่าเนาะเพราะว่าเพิ่นว่าว่าเพิ่นไล่อันมีเพชรมาแต่เพิ่นอยากท่าสาวรัฐนี่กินมีเพชรเพิ่นว่าแล้ววันนี้นั่นท่านไผชนะเป็นได้บัดนี้
ไทยชนะกะจ่ายค่ามีให้
จ่ายค่ามีซื้อมีมาห่อเท่าไหร่
อ๋อ
เท่าไหร่ตัวซื้อมา
ได้สามพัน
กันว่าเบิ่งคือสิแพงเด้อมีหยังอันนี้นะมีเกาหลีเนาะพ่อแม่พี่น้องแต่เพิ่นว่าเพิ่นว่าถ้าอันสาวรัฐกินมีเพชรเนาะเพิ่นว่าไผชนะ อันแม่นว่าผู้นั้นบ่ต้องเสียค่ามีเนาะคันว่าเพิ่นซื้อมีมาตั้งเพิ่นซื้อเท่าไหร่ตั้งห่อเท่าไหร่เพิ่นซื้อห่อเท่าไหร่นี่ ห่อสิบสามพันเนาะอ๋อแพงอยู่ดีเคยกินแต่ห่ออันห่อละพันเนาะห่อพันห้าว่าซั่นกะตอนนี้เอ้ยคีมาท่ากินมีเกาหลีผู้ใดหากสิได้กินสิได้กินมีเกาหลีกับบัดนี้เนาะพี่พี่น้อง
พอสิบสาม คูณสาม
อัน เมียงคูณสามนี่มั้งค่ะอ๋อสไปซี่คูณสามเพิ่นว่า เจอเอ้ยครีมบ่แพ้ข่อยหรอกเจ้า <laughs> จะได้จ่ายค่ามีได้วันนี้เนาะซื้อมาห่อสิบสามสองห่อ
สองสามพัน
สองห่อกะสาวหกพันป๊าด
ค่าเดือน
ข่อยสิบ่ยอมแพ้เจ้าบาทนี่ สิเอาเลยป้าเฮากะสิไปให้เอ้ยครีมนี่
ไปต้ม
ต้มเนาะต้มมีให้มาแข่งกันกินเนาะมื้อนี้เพิ่นมาท่าสลัดเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นเห็นได้ไส เจ้าเห็นมันซะ
เห็นในยูทูบ
เห็นใน YouTube เห็นใน YouTube เพิ่นว่าเพิ่นเห็นในคลิปใน YouTube แหละเพิ่นเพิ่นอยากดิ้นเกมเนาะเพิ่นอยากดิ้นเกมมาดิ้นน้ำอันสลัดว่าไผสีแพ้ไผสีชนะเนาะมาเบิ่งกันเด้อความกินเผ็ดเฮานี่ไผ ไผสิกินเผ็ดกว่ากัน แต่ก็เฮากินเผ็ดได้นํกันได้ปะ ซ้ำกันว่าเอ้ยเอ้ยครีมกับสลัดกินเผ็ดคือกันเนาะกินเผ็ดแบบว่าได้ซ้ำกันเวลาเฮากินนั่นส้มตำหรือมันยังนี่ก็
ซ้ำกัน
เผ็ดขนาดเดียวกันเลยก็อันนี้ก็คือสิซูซีกัน อันนี้เจ้าว่าเผ็ดแต่ว่าเคยกินนะว่านี่ บ่เคยกินคือกันเนาะสลัดก็บ่เคยกินเพิ่นก็บ่เคยกินหากอยากอยากลองเฮ็ดเนาะ
ลอง
ไปไปลองเจ้าไปต้มให้ค่อยค่อยสินั่งท่า สดอย่างเดียว <laughs> ไป ครีมไปเฮ็ดว่าเฮาก็สิไปเบิ่งแล้วต้มไป ระหว่างเฮาสิไปต้มมีก็คือมาหยอกหมาน้อยก่อนฮัลโหล
ทุจ้าทุจ้าด้วยทุจ้านะ
สบายดี ทุจ้าอยู่ลูก
สบายดีไหม
ทุจ้าอุ้ย
ทุจ้าสิเอาทุจ้ากัน้นะทุจ้า
ย่านเด ออะทุจ้าทุจ้า
มันใช่มันใช่เลย
ทุจ้า
ทุจ้า
แขวอะนะ สาวแขวแง
เอาใช่ทุจ้าได้บ่ใช่ได้
สบายดีน้องเชอนะโอ้มีแต่แบบนี้เจ้านะไอตา เฮ็ดหยังลูกกินนมแรงบ่นะอ่ากินนม ยังบ่ถึกเลขก็กินนมแหละเลขออกได้มื้อนี้บอกกันได้แม่เลขยังนะ บ่ทันดอกเนาะสิออกเลยสบายดีอยู่ดอก
สบายดี สบายดีดูอ่าสบายดีดูสบายดีคุณก่อนนะ
สบายดี ขี้มูกย่อยอยู่เนาะลูกหลานกันน่ะบ่สำบายเฮ้ยสร้างเด้
สบายดีจ้ะ อื
ไปเฮาสิไปเบิ่งเอ้ยคิมใส่ลงนะบ่คิม เป็นอะไรเด้บัดนี้ เอาลงทีละห่อก่อนบ่แล้วเจ้าจังเสอะใส่ถ้วยก่อน เดี๋ยวอันว่ามันสิลงกันเด้ไผหน่อยไผลายสั่นก็เออสั่นก็ลงถ้วยข่อยลายข่อยก็ได้เสียค่ามีนะว่าหกอันยัง สาวหกพันถูกป่ะ อ่า จัดการไปเลย ผู้อันกองเชียร์ กองเชียร์
สบายดี
โดยไอ้คอปเตอร์เชียร์ว่าเชียร์เจ้าเชียร์ไผ เจ้าเชียร์เอ้ยคิมหรือเชียร์ไอ้รัด
เจ้าไอ้ดัด
เนื้อเชียร์ไอ้รัดต้องชนะแน่นอน อันนี้สาวคนนี้คนนี้คนนี้
สบายดี
เดี๋ยวเอ้ยซิมเชียร์ไผ
ชื่อไอ้ครีม
โอ้โหเราเชียร์เอ้ยเราอันน่ะน้องซิมมี่นี่คือเป็นน้องสาวของเอ้ยคิมนี่เนาะเราก็เชียร์เอ้ยเรา คนนี้นะจ๊ะคนนี้เชียร์ไผต้องเชียร์แม่แน่นอนคนนี้นะ
บอได้เช็คไอ้ครีม
นุ้ยเจ้าเชียร์ไผดุอ้วนบัวเจ้าเชียร์ไผเชียร์แม่เด้อ ว้ายหือเชียร์ไผดุเห็ดเบ้าแล้วเนาะเบ้าเป็นแล้ว มื้อนี้เฮาก็สิอิ่มท้องเอ้ยครีมต้มหมี่เกาหลี หรือว่ามาม่าเนาะเพิ่นเอิ้นมาม่าเกาหลีให้กินเนาะทั้งทางที่เฮายังบ่เคยกินเลย อันมีมีเพชรนี่แม่นบ่ครีม อ่าสิได้กินกับบัดนี้ เจ้าก็ปวดเนาะเห็นน้ำคลิป YouTube เพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็เลยอยากลองมา อันแข่งกับสลัดเบิ่งว่าไผสิแพ้ไผสิชนะกันเนาะ นุ้ยเจ้าเชียร์แม่เด้อลูกเด้อ เชียร์แม่เด้อโอ้ย เชียร์แม่แล้วได้นี่คันว่าหยัง แม่กินบ่เบิดลูกก็ต้องเป็นกินอันกินน้ำแม่วะ พอดีแล้วเนาะ กติกาคือในไรเอ้ยครีม เบิ่งสิถามเบิ่งเอ้ยครีมก่อนกติกาคือบ่ให้กินน้ำแม่นบ่ ระหว่างที่กินนี่บ่ให้กินน้ำ อ๋อจัดไปซะ เจ้าบ่แพ้ข่อยดอก ข่อยได้กินมีฟรีแน่นอนมื้อนี้ ได้กินอันยังได้กินมีเกาหลีครั้งแรกเนาะ ก็ได้กินมีฟรีอีกบ่นี่แซ่บแน่นอนเลยครีมเห็ด ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งไผสิเก่งบ่ <laughs> อันนี้หาก็ได้ห่อหนึงกันบ่ โอเคสะเฮาก็สิถ่ายครีมเห็ดแล้วก่อนเนาะ โอ้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ไปเฮาก็ไปประจำที่อ๋อเถอะ ลองอันมีเกาหลีครั้งแรกเนาะเพิ่นว่าเผ็ดแห้งว่าเออครีมบ่แต่ว่าเฮายังบ่เคยซิมจักเทื่อ ว่าสิเผ็ดส่ำใด เอ้ยขนาดเจ้าตัวเพิ่นมาท่านี่เพิ่นยังบ่เคยกินแม่นบ่
แม่น
หั่นน่ะโอ้ยังบ่เคยกิน ไปเฮากะ ลองเบิ่ง
ไปเลย
มาขั้นตอน ว้าสีเพิ่น
เด
อืมกิน
ง
กินกับหมักพริกล้วนๆอืม ป้ามันบ่แสบท้องบ่นี่ไอ้ครีม เจ้าเคยกินนะบ่
ยังบู
หันน่ะ โอ้สิรับประกันได้ได้บ่นี่เนาะอันยังเพื่อค่ามีนี่นั่นแสบท้องบ่ได้คุ้มนี่นี่ เอาจังซี่ซะ
ขออยากลอง
เปลี่ยนเป็นบัตรเติมเงินให้ข่อยซะเด้อพอได้ค่าเน็ต เพราะว่าพอเพิ่นอันขายบัตรเติมเงินเนาะก็สาระก็พอได้เติมเน็ต
แม่
คันว่าข่อยชนะได้แม่นเจ้าเอาบัตรเติมเงินให้ข่อยสองใบ
โอเคคำคอยชนะเจ้าชื่อคอย
เอออ่า เอาเจ้าเป็นคนท่าข่อยวะ ซื้อบัตรเติมเสียบัตรเติมเงินให้ข่อยแน่ๆมื้อนี้เจ้า
รักกินไหมฉันยังเนี่ย
อืม อืมกินเพิ่นไปไปมาเฮา เอาได้ไดคือว่าว่าห้ามกินน้ำบ่อืมห้ามกินน้ำอีกได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
นางเบิ่งให้พี่ดู
น้ำเย็นเฮาก็แบบว่าสำรองไว้ข้างๆเนาะแบบว่าอัน อันมันเผ็ดแห้งอีดีเฮาจะได้แบบว่ายอมแพ้เด้อได้บ่ไหวเด้อคันเจ้าสิยอมยอมข่อยโลด
บ่ขอยยังบ่ยอม
ของข่อยหลายก็ของเจ้าจักนี่น่ะ เอาของเขากินลักกินนะบ่ดิ
ยังไหม
คือหน่อย
ฉันยังไม่ได้หลัก
หน่อยกลัวนี่ตา
เดินมาพี่เอามากิน
กองสมุนเฮาก็นั่งเชียร์อยู่ข้างๆนี่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มาพี่ดูมาเอามากินน้อง
เชียร์คนละลูกนี่อันนั้นน้องเพิ่นอันนี้ไอ้ไอ้คอปเตอร์อยู่ฝั่งนี้ นั่นไอ้ซิมี่ไปไอ้คิม
บุหลาเชียร์ใครบุหลาเนี่ย
อู้
อู้
อ่ะจวด
เดี๋ยวเขากินไหม
จวดจวดลองชิมลองชิมเป็นไงเจ้าก่อนเลย
อาเชียร์นะ สู้สู้ อ่า เห็นไหม
ฮอนฮอนเป็นไง
ฮ่า
เผ็ดบ่
ฮ่า
อุ้ย มีเกาหลีเส้นใหญ่ก็มีลาวมีเวียดเฮาเนาะ
ค่ะ
อืม ยังไม่ได้เคี่ยวเลยแต่แบบ อืม อืมแปะถึงลิ้นกับแบบเจ้าเลยพี่น้องพี่น้องอ๋อ
เพชร
เพชรไปเลย
เพชรมาเนี่ย
โอ้ยขอยสิแดนสหาน้ำมานี่ได้ป่ะเนี่ย อืมคือในใดนี่เฮาต้องกินให้มันเบิด
แม่
บ่คือตัดเวลาบ่นี่ในใดนี่ บ่ไหวได้ข่อย คำเดียวก็บ่ไหวแล้ว ป้า
ไปเด้อกินเด้อ
อืม
ไปหลัดสู่สู่เลยลัด
สู้ๆเฮาอัน ซัมนี่เนาะให้กองเชียร์ซิมเนี่ยคือสีบ่ผิดกฎปานใดเนาะ
อืม
อ้าวซิมป้าเจ้าซิมเบิ่งก่อน ไปไปหารถเจ้ากินน้ำโลด <laughs> แล่นไปแล้ว เตลิดไปแล้วแล่นเตลิดไปแล้ว
ให้มันวิ่งไป
ป้า เพื่ออะไรใครย่อยเลยคำเดียวป้าเจ้าสั่งหามีมาได้ใช้นี่
ไปแล้ว
เอาอีกคำสองเนาะพ่อพี่น้อง
อืมคำที่สาม
เออ
อืมผมครับ
อืม
อืม แต่ว่าแสบคอเจ้าเจ้าไปไหนเจ้า ผู้ กองเชียร์เขาหยันนะ ไปแล้วอ๋อคำเดียวเพิ่นเฮ็ดแล้ว ตอนแรกเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิแข่งกินน้ำเฮาเนาะแต่เฮาบอกว่าขอให้ซิมก่อนคำหนึ่งเป็นไดเจ้าตัว
เพชรเพชร
เอาเพิ่นในเถอะเนาะ เพิ่นไปเบิ่งคลิปน้ำ YouTube เพิ่นบอกเพิ่นเห็นได้ว่าเพิ่นแบบว่าคลิปใน YouTube YouTube น่ะดิ้นเกมกันบ่ อันน่ะ เจ้าก็เลยอยากมาเฮ็ดกับไปดัด
อืม
โอ้สองคำจอดเลยเพื่อนพี่น้อง ยอมไหมยอมไหม
ยัง
<laughs> ยอมมันยังไม่ยอม โอ
เผ็ดเลย้
เจ้าให้กองเชียร์เจ้าชิมน้ำบ่ อ่านเป็นได้ได
เพชร
เพชรเอามาว่าอยู่มาเพชรขนาดไหนเอามานั่ง
เพชรแห้ง
เผ็ดแห้ง
อ๋อ
เพชรแบบ
นี่คำสามเฮาเนาะ
พริกกินหมักพริกได้
ปากแดงเลย
ในใน
ปากสลัดมันสิบ่ใหญ่กว่าเก่าบ่ <laughs> แต่เก่าก็แบบว่าเมาจันท่วงได้เลยเนาะ ปากคือแบบว่าได้ดอกสองไม่ปิ้งเพิ่นน่ะอันนี้เฮามาเฮามากินอันนี้ก็มันสิแบบบ่บานออกวะเนาะ
น้ำตาจะไหล
โอ้น้ำตาแตกแล้ว อืมปากสั่นเด้อ อืม รสชาติก็แซ่บเนาะไอ้ครีมแซ่บเข้มข้นเนาะแต่ว่า มันเผ็ดแห้ง อันว่าเฮานี่เป็นคนกินเผ็ดแบบเผ็ดแห้งอยู่แล้วปกติเฮากินส้มตำหรือว่า ตำนั่นตำมะโกมะขามมื้อนั่นก็ใส่เผ็ดเนาะ
แต่อันนี้เผ็ดกว่า
แต่ว่าอันนี้เผ็ดกลัว สมเพิ่นว่าว่าไอ้ใช้ซองมันน่ะทิ่มได้บ่ สไปซี่คูณสาม
เดินกินเกลือ
ปกติเฮากินแค่เท่าไหร่ มักพริกห้าเม็ดหกเม็ด ก็เผ็ดอยู่แต่นี่สุดยอดความเผ็ด
เผ็ดแห้ง
กินหน้าแม่จะได้อัน
อย่าดอก
แพ้ข่อยซา
อย่าดอก
ดูหลังตีวาบตีวาบ โอ้ย
เอาละนั่ง
เอ้าอย่าซูนกล้องข่อยร้ายเฮ้ยมันสิเฮีย กล้องสิล่มไปเนาะมึงเนี่ยสิให้เดี๋ยวสิให้เบิ่งกล้องเฮาตั้งไว้เนาะ <laughs> มึงดูตั้งไว้ก็ซ่าเดี๋ยวมันสิล่นเนาะเอ้ยไอ้เตี้ยเจ้าอย่ามาอันซูนกล้องข่อยเด้อสิล่ม ตั้งไว้มันบ่มีขากล้องตั้งเนาะ ไอ้ครีมน้ำนี่
บ่มีเงินซื้อ
กินแม่เจ้าเสียบัตรเติมเงินให้ข่อยสองใบหนึง
เขายังบ่ยอม
ขี้มูกไหลแล้วบัดนี้
อ่า
โอ้หาแนวดีๆเด้อมาท่าก็เวลาบัดนี้เด้อบ่เอาเด้อแบบนี้ กินแซ่บอยู่ห่างแต่ว่าทรมานปากเนาะ
อืม
<laughs> ปากให้เบอร์เปล่าเด้อ <laughs> อืม เออหาก็ได้สี่คำ เจ้าชิเบิดอ่ะ ยอมเด้อแบบนี้เด้อขอยอมหลานเด้อคนกินเผ็ดได้
อืม
ของอะไรยังเต็มจาน <laughs> อืม มาพร้อมกัน
นะ
หนึ่งสอง อืม ฮ้อนบวกเผ็ดเนาะอืม
เฮ็ด ดู
โอ้ เจ้าต้องหาอันเนี้ยแซ่บๆแบบว่าโบเพชรเด้อมาแข่งขันกันบัดนี้
ว่าบ่ออก
บอกบ่ออกคนว่าเอาไป เป็นได้กองเสียเอาอีกบ่ น้ำขี้มูก
ตาใหญ่
น้ำตาจนได้คำเดียวเนาะ
เพชรแห้งครับ
อ่าเหือไหลใครย่อยบัดนี้เป็นได้หวาน
เออ
ขี้มูกก็สิได้อยู่ดิแม่พี่น้องขอโทษขออภัยนะ
กินให้เบิด
กินให้เบิดบากองเสียบอก เจ้ายังสิเสียเฮาอยู่บ่เจ้ายังเสียไอ้รัดอยู่บ่ไอ้เตอ
ปากแดงเลย
ผู้หลังตีเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
อืม
อืม เฮ้ย
รัดมันยังน้ำเอ้ยครีมเต็มตา
ฮะ
เอาไอ้ครีมมาเสียบ
น้ำตาแตกจักโอ้หมักพริกเจ้า เม็ดหมักพริกเข้าตา อืมไอ้ครีม ป้าเฮ็ดให้การกินหมี่เกาหลีครั้งแรกของเฮานี่ แปลว่าเป็นที่จดจำเลย เอ้านะเตะหายแล้ว ยอมนะแม่ ยอมแม่เจ้านะ บัตรเติมเงินสองใบนั่นก็ได้
อืม แซ่บอยู่
แซ่บแล้วเพิ่นว่าแซ่บแซ่บอยู่เนาะแต่ว่าเผ็ดเผ็ดแห้ง แต่ว่า
ไปเกือบบ่
สิเผ็ดอัน มันมีรุ่นบ่เผ็ดนะบ่มีเนี่ย
เดี๋ยว
อืม เจ้าก็รุ่นเผ็ดมาเนาะ อู้ ไหวบ่ยอมนะแม่ เชอมาเป็นหมู่แม่แน่
บ้าใจให้
ยังบ่ฮอดสิบคำซ้ำเนาะสิไหวบ่
อืม
สะเอิดอ่ะ
อืมน้ำลายช้ำ
ใครบ่ลูก น้ำเย็นไม่ใช่บ่
บ่ไหวโอเค
ป้าหิวขึ้นนะป้า
อ้าขอโทษขออภัยผู้นั้น สำหรับเพชรแห้ง ยอมเลยเด้อยอม บ่ไหวแห้งเด้อ
ฉันยอมแหละ
ซื้อนมมาสำรองไว้เนาะเพื่อ กี้ว่าสำรองให้ไอ้คิม ยันไอ้คิมบ่ไหวเนาะไปไหวไหวไหวไปก่อนเด้อค่อยบ่ไหวแล้ว
สองคนเลย
ตะกี้ว่าเสียมาให้เจ้าข่อยกินก่อนนะบ่ไหวพ่อแม่พี่น้องอืม
ชีสันนะ หือขอเพชร
ไอ้คิมชนะตบมือแม่บัดนี้กองเชียร์เพิ่น เอาเลย
อืมยา
มันเฮียได้ค่ะ
มากินนะ
อืม เอากองเชียร์ลองชิมมึงดูฮะอืมเผ็ดแห้งดิ อืมอืม เพิ่นก็สิเป็นพ่อเพิ่นเนาะ
เออดัดเสียเลยเด้อ
พอสลัดย่อมเพิ่นก็ถอยเลยเพิ่นก็เพิ่นถ่าให้สลัดย่อมอยู่นี่ ปาดไปได้ไหนกองเสีย แซ่บห่าน เอ้ยเอ้ยซิมกับพ่อเพิ่นเนาะ
มันมาถูกปากเขาเลยเขากับบ่เผ็ด
ลองดู เป็นไงเจ้า
ใช่เผ็ด
ไอเตอร์เป็นไงเผ็ดไหมเผ็ดแห้งบ่
เผ็ด เผ็ดแห้ง
กินคำเดียวเตลิดไปเลยบ่
มักเตอร์หักเป็ดหักเป็ด จำเกลือบึบบึบ
เบิกเอ้ยซิมน่ะเอาเบิกเบิกเอ้ยซิม มาเจ้าคือกินเก่ง อันสาวซิมมี่เพิ่นก็กินเก่งได้เนาะกินอันกินเผ็ดเก่งเนาะเพอปกติก็กินเผ็ดน้ำกันกับเพิ่นนั่นแหละชุดๆก็มู มาแล้วมาแล้ว <laughs> เผ็ดแล้วพออยู่เผ็ด
นุ่มมาแล้ว
นมเมื่อไหร่อีกวันนี้อ้าวอ้าติดติดคัง อืม
แบบนุ่มๆในแบบ
เผ็ด
อืมเอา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  กลายเป็นว่าเจ้าสีให้ค่อย จ่ายค่ามีหรือว่าค่าบัตรเติมเงินสองใบ
อืม บัตรเติมเงิน
<laughs> เจ้าจะเอาไปยังบัตรเติมเงิน
เอาไปเติม เอาไปเติม
เติมนิดบ่
แล้วเราคือกันเอาไปเติมสเก็ต
คือประมาณอันนั้นเลยประมาณนี้เนาะ อัน เฮากับแพ้การพนันเพิ่น
เจ้าไปให้ได้นะ ตัวกระจายมามาเติมเงิน
เพิ่น กินเผ็ดได้กว่าเฮา
เออเดี๋ยวจ่ายเงินเด้อเด้อ
เฮาทนบ่ได้ มันแซ่บอยู่เนาะมันก็นัวๆอยู่แต่แบบว่า
แต่มันเผ็ด
เผ็ดแห้งมัน
ครับ
เผ็ดแห้งอีดีกลายเป็นว่าตัวเอาบัตรเงินบ่ มีไผจ่ายบัตร <laughs> เจ้าจ่ายเจ้าท่าก่อย
เออเออหายใจ
เจ้าท่าข่อยเจ้าเป็นคนจ่าย อือเหือแตกเหือแตนเนาะเพิ่นเฮ็ดเอาเพิ่นเบิ่ง ยังหลายเฮ็ดได้บัดนี้
สามโฟเลย
เฮ็ดได้บัด
เออเป็นอะไรมาดิ
พูดแล้ว ผู้อันชนะแล้วกินบ่
ว้า ผู้วัฒนะดิ
ของแนวเออ ผู้อันแพ้ได้ได้เสียบัตรเติมเงินน่ะอู้ไว้ โอเคเนาะ
อ๋อเผ็ด
มื้อนี้ก็คือมีซัมนี่ อันเฮามาแข่งกับเอื้อครีมเอื้อครีมมาท่าเฮาบอกว่าเห็นน้ำคลิปน้ำโทรศัพท์ว่ามาแข่งกินมีเพชรกันไผชนะก็แม่น คนนั้นได้บัตรเติมเงินไปสองใบ
อืม
สองใบก็เศร้าพันกีบเนาะใบละสิบพันได้เน็ตหกมื้อเติมเน็ตได้หกมื้อเน็ตก็แพงแพงนะบ้านเฮาพอได้ดินเกมมันบ่ <laughs> นี่
มาแล้ว
เบิ่ง เฮามีจ่ายพร้อมได้ได้นี่เนี่ย
อ้า
อันนี้คือสิบพันเนาะ หนึ่งหมื่นกีบก็คือสิบพันเฮาเอิญสิบพันสองใบก็คือได้สองใบ บัตรเติมเงินช่วย <laughs> แต่คามีนี่จะออกเด้อจะเป็นคนซื้อมาเอาเอาจ่ายเลย เดี๋ยวสิว่าโกงเนาะโอ้ได้ว่าเติมเงิน ได้ว่าเติมเงินเซย
แต่ว่าเติมเงินเช้าเลย
มีที่เรือนี่ก็คือให้คนชนะเพิ่นจัดการเนาะ
อ้าว
โอเค โอเคคลิปมื้อนี้กับบุมีหยังเนาะมาลิ่นกับหลานๆเพิ่นเพิ่นอยากชวนดิ่นกับดิ่นเกมน้ำเพิ่น พอได้ม่วนซื่นน้ำกันบ่มีเวียกเฮ็ดมื้อนี้เนาะเพราะว่า บ่ได้ดำไห้ดำนาดำไห้ดำนากันแล้วแต่โดนแต่ก็
กินหรือปะ
มาดังดินนางหัวน้ำลูกน้ำหลานบ่มีสาระหยังเนาะแต่ว่าก็ได้ได้ม่วนได้ซื่นได้ดินได้หัวน้ำกัน <laughs> ได้นั่งน้ำตาไหล <laughs> ได้นั่ง
โมกแตกดิ
ได้นั่งขี้มูกแตกน้ำแล้วก็ อันอีช่างได้เสียบัตรเติมเงินดอลลาร์เพชรน้ำอีก <laughs> ได้กินอยู่หักเพชรแล้วก็แซ่บแล้วโอเคถือว่าเส้นมีก็เหนียวเหนียวๆเนาะเฮาก็มักอยู่หักแต่ว่ามันเผ็ดเกินไปดีโด
กินเพชร คูณสาม
เผ็ดอืมเผ็ดคูณสาม บัดหน้าเอาเอาไหมบ่เผ็ดคูณสิบบ่
โอ๊ย <laughs> จบ
<laughs> ลองเผ็ดคูณสิบเบิ่งเนาะบัดหน้าเจ้าแพ้ข่อยแน่นอน
โอ้ยมันจะบ่มีครั้งต่อไป
ไม่ครั้งจะมี <laughs> เราบอกยอมได้จะบ่มีครั้งต่อไปเราบอกเนาะเออคลิปเพิ่นอยากเฮ็ดเนาะก็เออปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดตามกันภาษาเด็กน้อยวัยรุ่นเพิ่นเห็นน้ำโทรศัพท์โทรศัพท์แล้วก็มาชวนเอื้อรัดเฮ็ดเนาะก็เออพากันกินโอเคเนาะก็ม่วนซื่นอยู่
เพชร อืม
ดิ้นน้ำกันก็ม่วนเออแซ่บแซ่บน้ำม่วนน้ำได้ดิ้นเกมน้ำลานลานเนาะม่วนซื่นเดี๋ยวก็
ก็แซ่บอยู่
นั่นแหละดาดำเกี่ยวเข่านี่สิม่วนซื่นแห้งคักเลย <laughs> ก็พอได้เอ้ยครีมเนาะเอาน้องเชอรินให้เพราะว่าอันเพิ่นอยู่เฮือนเฝ้าห้านขายเครื่องเพิ่นแต่กะเพิ่นก็เอาน้องน้ำเฮาก็สิได้ลงไปเกี่ยวข้าวดำนาเนาะก็เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็สิได้เกี่ยวแล้วแหละข้าวเฮาก็ใส่ใส่ใส่ โอ้โอ้โอ้บ่บ่เบิ่งสิเบิ่งน้องเชอริน
ไปไปพี่พี่สบายสบาย
จ้านี่เด้คนสิมากินซอยอีแม่ไปได้ลูกเจ้าเสียแม่บ่แม่เสียได้ลูก <laughs> แม่เสียแล้ว แม่เสียพนันให้เอ้ยครีมแล้ว
เผ็ด
ใช่ใช่กินแม่ อ่าอ่าป้าป้าสบายลาป้าลาป้าลาป้าแม่ขอไปกินน้ำก่อนป้าไปอมน้ำแข็งกันรู้สึกว่าปากชา <laughs> บ๊ายบายเด้อลูก บ๊ายบายยูซัน
บ๊ายบาย
โดยโดยพุ่นนะโดย
เลย
บ๊ายบาย
โอเคเฮากะสิจบคลิปไปเพียงซ้ำนี่เนาะไป อมน้ำแข็งก่อน <laughs> ไปหาน้ำแข็งเออปากแดงขี้มูกกระไดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เฮ็ดอันไอ้จังมันบ่สั่งบ่สันปานใดดอกหักแต่ด้วยความม่วนซื่นของหลานๆเฮานี่แหละเนาะ
ปากแดงเลย บัดหน้าจังว่าทากไหม
บัดหน้าจังมาท่ากันไหมยังสิท่าอีกอยู่ไรเออโอเคโอเคแต่เฮาสิลองเบิ่งว่าเพิ่นสิเอาหยังมาท่าให้เฮาอีกเนาะว่ามักม่วนมักซื่นโอเคป้าเฮาก็สิลาไปซ้ำนี่ป้าเว้าหลายกับปากชาไปเลยนี่อุ้ยโอเคเนาะเฮาก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่เนาะบัดหน้าเจ้าสิเอาหยังมาท่า
โอ้คิดก่อน
เออคิดก่อนน่ะเพิ่นยังสิเอาหยังมาท่าอีกเด้แต่ขอบ่เผ็ดเด้อขอบ่เผ็ดแบบนี้เด้อเพิ่นอยากกินนะเพิ่นอยากกินอ่าไปไกลแน่ไกลน้องเนี่ยอ่ะอ่ะไปไปเฮาก็ลาไปซ้ำนี่ปะลาพ่อแม่พี่น้องไปซ้ำนี่เนาะคลิปกับบ่มีสาระอย่างดอกหักแต่ว่าได้ม่วนได้ซื่นกับลูกกับหลานนี่แหละเนาะ
เพชรคนนี้
โอเคเฮาก็ลาไปซ้ำนี่เดี๋ยวป้าป้าป้าสบายดีแม่พี่น้อง ขอบคุณขอบคุณที่มารับชมคลิปของเฮาเนาะไปเพิ่นก็อยากกินเนาะเพิ่นเออเออเออเนี่ยสาวน้อยเพิ่นก็อยากกินไปไปทูจ้าก่อนจ้ะทูจ้าก่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบลาไปซ้ำนี่เด้อจ้ะ
นี่หมูซิม
บ๊ายบา ย